สวัสดีค่ะ แอนที่ปรึกษาการขาย Toyota petra สาขารังสิตนะคะ ตอนนี้ Toyota petra ของเรามีบริการดีๆสำหรับลูกค้าที่ต้องการเดินทางกลับบ้านต่างจังหวัดในช่วงเทศกาลหยุดยาวนะคะ เพื่อความอุ่นใจแล้วก็ปลอดภัยในการเดินทาง
Okay.
แนะนำให้ลูกค้านำรถเข้ามาตรวจเช็คฟรี 24 รายการกับของทางเราได้เลยนะคะ Toyota petra ของเรามีอยู่ทั้งหมด 3 สาขานะคะ ก็คือจะมีสาขาสำนักงานใหญ่ สาขารังสิตและสาขาลาดหลุมแก้วนะคะ เช็คฟรี 24 รายการของเรามีอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมเสือนะครับ ผู้บริหารงานบริการโตโยต้าเภตราสาขารังสิตนะครับ วันนี้เราจะมาบอกว่าเช็ค 24 รายการมีอะไรบ้าง 1. แบตเตอรี่ ระดับน้ำกลั่นในแบตเตอรี่ 2. ที่ปัดน้ำฝน ระดับน้ำฉีดกระจก 3. หม้อพักน้ำสำรอง ระบบน้ำยาหล่อเย็น 4. ระบบน้ำมัน power 5. ระบบเครื่องยนต์ขณะสตาร์ท 6. ระบบไฟฟ้าไฟส่องสว่างรอบคัน 7. น้ำมันเกียร์ 8. ยางกันฝุ่นเพลาขับ 9. ลูกหมาก ปีกนก 10. ระบบปรับอากาศ 11. ความผิดปกติของเกียร์ 12. ความผิดปกติของท่อน้ำ 13. น้ำมันเฟืองท้าย 14. สภาพยาง 15. ระดับน้ำมันเครื่อง 16. ระดับน้ำมันเบรก 17. ไส้กรองอากาศ 18. สายพานต่างๆที่อยู่หน้าเครื่องยนต์ 19. เข็มขัดนิรภัย 20. ระยะฟรี แป้นเหยียบเบรกมือคลัตช์ 21. โช้คอัพหน้าหลัง 22. ลูกปืนล้อ 23. ระบบความผิดปกติรอยรั่วของเครื่องยนต์ 24. ระบบระบายความร้อนของเครื่องยนต์ อย่าลืมนะครับ ก่อนที่จะออกเดินทางไกล มาเช็ครถของคุณที่โตโยต้าเภตราสาขารังสิต เอ๊ะ เดี๋ยวก่อน โตโยต้าเภตราของเรายังมีโปรโมชั่นพิเศษเกี่ยวกับยาง ผ่อน 0% 10 เดือน 4 เส้นลด 1,000 บาท ฟรี จุกลมยาง ลมไนโตรเจน สลับยางถ่วงล้อฟรี 3 ครั้ง เย้